ตอนนี้อย่างที่ทราบแล้วคุณไกด์ว่าสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็จะเข้าสู่เรื่องของฤดูการเลือกตั้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้นี่จะมีเรื่องของ บรรดาคนที่ไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งนะคะที่จะมีขึ้นออกมาคัดค้านนู่นนั่นนี่มากมาย แต่ว่าล่าสุดนั้นทาง เลขาธิการพรรคนะคะซึ่งก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงด้วยเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธเรื่องที่ว่าทางนายกเนี่ยเหมือนกับว่าไปท้า ทางอดีตนายกกันนะคะพันตำรวจโททักษิณชินวัตรดีเบตก่อนการเลือกตั้งแล้วก็มีการยืนยันด้วยว่าไม่มีใครสามารถที่จะขัดขวางการเลือกตั้งได้นะคะเพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
เขามั่นใจนะคะว่าไม่มีใครจะสามารถขัดขวางการเลือกตั้งได้เพราะว่าต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้วแล้วก็เชื่อมากเลยนะคะว่าจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นแน่นอน <laughs> อันนี้คุณจรกาเขามั่นใจนะคะ ทางด้านคุณสุเทพเนี่ยออกมาปฏิเสธบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ท้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรดีเบตก่อนการเลือกตั้งนะคะแต่นายกรัฐมนตรีนั้นต้องการเชิญหัวหน้าพรรคการเมืองโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือบุคคลที่พรรคเพื่อไทยเห็นควรว่าเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมาดีเบตผ่านโทรทัศน์เพื่อให้ประชาชนรับทราบวิสัยทัศน์ของบุคคลที่ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีและส่วนตัวนั้นเห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้มีการดีเบตนะคะ นอกจากนั้นคุณสุเทพยังกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองขณะนี้ว่าไม่มีความคลุมเครือแล้วเพราะพรรคการเมืองและประชาชนต่างมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งโดยให้ความมั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะยุบสภาอย่างแน่นอนส่วนที่มีบางฝ่ายพยายามขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนั้นเชื่อว่าไม่สามารถทำได้เพราะประชาชนคงไม่ยอมพร้อมยืนยันว่าก่อนการยุบสภาจะไม่มีการปฏิวัติเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากผู้นำกองทัพมีความเป็นประชาธิปไตย